เคยไหมคะ ฝารองนั่งที่ใช้อยู่แตกง่าย โยกเยก ใช้ไม่นานก็พัง ฝารองนั่งสุขภัณฑ์มีอายุการใช้งานเฉลี่ยประมาณ ห้าถึงเจ็ด ปี ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเช่น หนึ่ง วัสดุที่ใช้ในการผลิต ฝารองนั่งสุขภัณฑ์ส่วนใหญ่จะผลิตจากพลาสติก โพลีโพรพิลีน อายุการใช้งานประมาณ สามถึงห้า ปี แต่ถ้าฝารองนั่งสุขภัณฑ์จากแบรนด์ ESTHER ผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส ที่มีความแข็งแรง มีระบบ Soft Close อายุการใช้งานเฉลี่ยจะมากถึง ห้าถึงเจ็ด ปีเลยนะคะ สอง ความถี่ในการใช้งาน บ้านที่มีผู้ใช้งานเยอะอาจต้องเปลี่ยนเร็วกว่าอย่างแน่นอนค่ะ สาม การดูแลรักษา การทำความสะอาดด้วยน้ำยาที่เหมาะสมไม่กัดพลาสติก จะช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นค่ะ แค่นี้คุณก็เลือกฝารองนั่งที่อยู่กับบ้านได้นาน ห้าถึงเจ็ด ปีแบบคุ้มๆแล้วนะคะ สนใจฝารองนั่งรุ่นคุณภาพแบบนี้ อย่าลืมฝารองนั่งคุณภาพจากแบรนด์ ESTHER นะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ Karat How to EP ยี่สิบเอ็ด นี้ ใครอยากให้เราแนะนำวิธีแก้ปัญหาอะไร คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สาย ดี ไอ วาย ไม่ควรพลาด สวัสดีค่ะ